เอ้ย อุ้มไหวเหรอลูก มึงจะไปทั้งน้าทั้งหลานไหมลูก เราไปไหนกัน
เอ้าไอ ไม่อายสิ
คุณฝรั่งมอง วัน สูงจังเลยเขาอุ้มน้องพอ โอเค Are you ready? ห้ามอะไรบ้าง ห้ามอะไรบ้าง ห้ามสูบบุหรี่ห้ามรถเข้าออก ห้ามสุนัขเข้า แต่เราไปดูที่มีสุนัขหรือเปล่าเอาห้ามให้อาหารสุนัข มา วัน น้องพอมาตรงนี้แล้ว วันนี้น้องพอจะเดินทางไกลกี่โล2 โลครับ
2 โลครับ
2 โลนี่จุดสตาร์ทของน้องพอ สู้ไหม
สู้
สู้ๆไป ปึ๊บไปเลย
อัน อีก
ดีจังเลยไม่มีคนเลยฮึบ นู่น
พวกเอาอะไร
เยอะเห็นไหมเห็นเมืองพัทยาไหมลูก
ไปไหน
นู่นไง นู่นไง นี่จุดฝึกที่หนึ่ง ตอนนี้ยังไม่เอารอโตกว่านี้หน่อย
อะไรอ่ะ
จุดฝึกที่หนึ่งการบริหารมือเปล่า
อะไร
ฝึกการบริหาร เพราะคนทำผิดกติกาเอารถเข้ามา
อะไร
มีคนเอารถเข้ามาแน่ๆเลยเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ
น้องพอจะพิชิต
ใช่น้องพอจะพิชิตยอดเขา
1,200 ได้ไหม
น้องพอจะเป็นคนนำใช่ไหม
คนเอาออสออกมา
ใช่คนเอารถเข้ามาผิดเขาคงเป็นเจ้าหน้าที่นะน้องพอ เขามาทำอาจจะเอาขนของมาทำอะไรสักอย่าง
แล้วพวก
ครับ
พอได้เล็กหนึ่ง
1,200แล้ว
1,200อ่ะ
ใช่มันอยู่อีกด้านหนึ่งกุด กระโดดดิ1 2 3เย้ วู้ไป อย่ากระโดดนะตอนถึง 1,200 จริงๆนะน้องพอต้องกระโดดให้ได้เลยนะ อ๋อใช่ไหมคุณเขาเป็นคุณรปภเขามาเช็ค ไม่ผ่าน ไม่มีใครทำผิดกติกา
อยู่ในเส้นนะ
ครับอุ้ยน้าบุ๊คทำไมไม่อยู่ น้าบุ๊คอยู่ในเส้นเจนน้องพอแซงไปเลย เดี๋ยวน้าบุ๊คตามไป อย่าให้หล่นจากเส้นเหลืองนะ น้องพอเห็น
พี่ออส
พี่ออสต้องเดินบนเส้นเหลือง เดี๋ยวพี่ออสเดินขอบนั้นได้ไหมพี่ออสเป็นผู้ใหญ่น้องพอเดินกับน้าบุ๊คตรงนี้ให้พี่ออสไม่เอาน้องพอมันสูงกลับมา มันสูงนะมาเดินเส้นเหลืองดีกว่า
ตัวได้เสียหนึ่ง
นี่อยู่นี่300แล้ว
กล้วยกัด
ไม่ต้องกลัวหรอก นี่น้องพอรู้ไหมเขาให้ทำอะไรตะกร้าเต็มไปหมดเลย เขาให้อาหารกระรอก
อ๋อ
จริงๆถ้าเรามีเราก็
โอ้นี่ไงนี่ไงกระรอกนี่ไงคะคุณนะ นี่ไง
ใช่
อ๋อเขามากินอาหารที่ตะกร้าอ้าน้องพอน้องพอใจเย็นๆลูก
โอ้ใช่ว่าย ไม่ต้องกลัวลูกนี่เมื่อกี้เขามากินอาหารที่คนเอามาวางไว้ให้วันหลังเราก็เอาถั่วหรือกล้วยมาทิ้งไว้ก็ได้นะพอ
อ๋อ อ๋อไปไปน้องพอนี่ตะกร้า
นี่น้องพอ200 เมตรแล้ว เมื่อกี้เมตรนี่ เมื่อกี้เลข100นี้200แล้ว นี่เดี๋ยวมันมีถึง 1,200 เนี่ยมา
ไป ไปเร็วๆ ดูสิ
น้องพอเดินตรง
<laughs> ดูท่าคนเหนื่อย ยังไม่400 เมตรเลย <laughs> ก็หมดแรงแล้ว
เหนื่อยไหม
นิดหน่อยแต่ว่าโอเค
เรื่อย
ไม่เป็นไรหรอกล็อกมากก็เลยเนี่ยนิดเดียว นี่เห็นไหมเขามองเห็นเขาแล้ว
อะไร
น้องพอเหนื่อยเหรอ
อะไร
มีคนให้อาหารกระรอกลูกน้องพอเหนื่อยเหรอครับ
อะไร อะไร
โอ้โหนี่ถ้าเราเดินอุ้มน้องพอไปอย่างนี้นะ ผอมสวยเลยอะ เฮ้ย ใช่ไหมลูก น้ำ เดินไหมนี่น้องพอจะได้เหยียบเส้น400ด้วยตัวน้องพอเองไปไหม
ไปที่อื่นกัน
ไปที่อื่นกันให้พี่ออส พอหมดแรง ใครบอกพอหมดแรง
<laughs> นั่งก่อน
นั่งพักก่อน โอเคนั่งดื่มน้ำหน่อยเมื่อกี้ขอน้ำหน่อยครับ ขอนักกีฬาหน่อยเดี๋ยวนักกีฬา โอเค นักไต่เขาอยากพักได้นะ พักก่อนไหม นักไต่เขาวางไหม ไต่เขาไหวไหมครับ ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไว้
ไหวนะ
แต่ดูเดียวมันนิ่มๆ
มันนิ่มๆนะนักไต่เขาโอเคนะเมื่อกี้นักไต่เขากินอาหารไปเยอะเลย นักไต่เขาอยากพักได้นะ พักก่อนไหม นักไต่เขาวางไหม Morning <laughs> วางไหมครับ
โอ้ย
เอาไปมาน้ำบุ๊กช่วยไหมครับต้องการความช่วยเหลือไหม
ต้องการจะที่เหลือ
ได้ครับมาถ้ามันหนักไปเราก็บอกคนได้ลูกโอเค
แต่ให้พี่ออดอุ้ม
เอาพี่ออสอุ้มใคร แต่ดูกันทางดูทางดูทางวิ่งไป
พี่ออดจะวิ่ง
พี่ออสวิ่งด้วยสิไป
ห้าม
เอาพี่ออสเดินไป1 2 3ไปถึงเมื่อกี้ก่อน เดินดูไม่ต้องดูข้างหน้า
อ๋อ 500 อยู่โน่นน้องพอ500อยู่โน่น
ดีน่าจะใส่ เสื้อกล้ามมา ต้องการความช่วยเหลือไหมอุ้มไหม ปีนหลังไหม
พี่หนัง
โอเคเดี๋ยวต้องมากดอันนี้ก่อน
ตรงไหน
ตรงนี้เอาดอวอล์กนี่กดลงไป สตาร์ทให้มันหน่อย โอเค โอเค เป็นไรอ่ะมาแล้วเอา ไหนอ่ะ มาแล้ว open โอเค ready 3 2 1 ไป ขึ้นไหม เอาไป
อยากวิ่ง
เดินนะโอเค ไหนดูหมาป่านี่น้องมองเห็นหมาป่าไหมลูก
นะ
600แล้ว น้องเอาต้องไปถ่ายรูปกับเลข600ไหม อุ้ย เห็นว่ามีกระรอกมาไหมใช่ไหมลูก
นี่ป่าไหน
ใช่ดิ 600ชี้เลข600เลข600
ไปต่อ
นี่หมาป่านู่น
เนี่ย ต้องเดินไปนะ เราค่อยๆเดินไปนะ
เอาไหนอ่ะ
เนี่ยเราเดินวนไปหนึ่งรอบก็ถึงรถแล้ว
น้องพอมา700เมตรแล้ว
อุ้ยพี่ด็อกกี้ไปทางพี่ด็อกกี้ไหม
อันนี้คือทางลัดเหรอคะ
ไม่แน่ใจเลย
มันไปไหนไม่รู้อ่ะ
กลัวยิ่งไปแล้วยิ่งไปไกล
ใช่
วันนี้น้องพอไม่ไหวน้องพอกินข้าวน้อยไป
มันน่าจะผ่านเขาไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
น้องพอทานข้าวน้อยไปลูก โอ้โห
หมอที่หมาป่าอยู่ไหน
มันเป็นของที่ว่า
พี่หมาป่า
เอามาหาครับ
ไปไหนอ่ะ
ไหวไหมลูก
พี่หมาป่าไหน
ดีเราต้องใช้เวลาในการตามหาที่หมาป่าลูกเราก็คิดหมดแรงแล้วอ่ะ น้องพอหมดแรงแล้วอ่ะ
ไป
โอ้ลูก